สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ Happy Birthday ชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ โชคดีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ร่ำรวยเงินทอง พบปัญหาอะไรขอให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ นะ สำหรับรายละเอียดการแบ่งราศีนะคะ อยู่ที่ description box ข้างล่างนะคะ กันนะคะว่าเดือนเกิดของชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นเช่นไรบ้างนะคะ นะแม่หมอขออนุญาตหยิบไพ่สิบใบให้พวกคุณนะคะ ตัวตนได้สิบคทานะคะ นะหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะเลย งานการเยอะด้วยนะคะนะมีภาระที่ต้องดูแลเยอะนะคะ ตรงนี้เนาะบางคนทำงานในองค์กรขนาดใหญ่นะคะ หรือรายละเอียดงานดีเทลอะไรค่อนข้างเยอะ ในสถานการณ์ที่จะต้องแบกรับอะไรไว้เยอะๆอย่างนี้นะคะนะก็ถ้าคุณมุ่งมั่นก็ทำได้สำเร็จนะสิบคทามันไม่ได้มันไม่ได้ว่าจะทำอะไรไม่สำเร็จเลยไม่ใช่นะคะ คือหอบไปเยอะแต่ก็ทำได้สำเร็จ แต่อย่าลืมว่าต้องเหมือนขยันแล้วก็อดทนเนาะในตัวสิบคทาที่เขาบอกนะคะนะที่ผ่านมาเองนะคะ ได้เป็นแปดดาบนะคะ ที่ผ่านมานี้อึดอัดใจนะคะ หาทางออกไม่ได้นะคะ เป็นพิษไปหมดนะ คนรอบข้างรวมถึงสังคมนะคะ หวาดกลัว กลัวติดโรค กลัวติดโรค <laughs> โควิดด้วยนะคะ กลัวไปหมดเลย นะคะ ไม่รู้จะทำยังไงละนะคะ รวมถึงอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เยอะนะคะแล้วก็เป็นหนี้เพิ่มขึ้นกู้ยืม แล้วก็ตอนนี้เออที่ผ่านมาน่ะ เดือนที่ผ่านมารู้สึกว่าหาทางออกอะไรไม่ได้เลยนะคะ มันไม่พบทางออกเลยนะ มีแต่ปัญหาหรือภาระอะไรที่เพิ่มขึ้นนะคะนะ บางคนก็จำใจต้องได้ไปกู้ยืมเงินนะคะ เพื่อที่จะรักษากิจการหรือเพื่อที่จะมากินมาใช้นะคะนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากกันทั้งหมดนะคะนะ แล้วทีนี้ไพ่ต่อมานะคะได้เป็น The Hierophant นะคะนะแต่สำหรับพวกคุณเองยังคงใช้สติในเรื่องราวที่ผ่านมาบางคนยังได้ผู้ใหญ่ support นะคะ ผู้ใหญ่ให้การดูแลหรือองค์กรอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ยังให้การดูแลหรือ support พวกคุณอยู่นะคะ ในตัว Hierophant เองบางบางทีอาจจะหมายถึงสติหรืออะไรบางอย่างของพวกคุณบางบางคนเนี่ยอาจจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ในตัว The Hierophant นะคะนะรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้การคุ้มครองคุณด้วยนะคะในในตรงนี้นะคะ The Hierophant เองอาจจะหมายถึง ทางแพทย์ทางหมอได้ด้วยนะคะนะ ในโรงพยาบาลที่เจริญนะคะ บางคนก็อาจจะได้มีการไปพบแพทย์พบหมอได้ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเนาะในตัว The Hierophant นะคะ แล้วทีนี้นะคะ สถานการณ์ที่เผชิญหน้าคุณอยู่ได้เป็นอะไร ได้เป็นเจ็ดดาบนะคะนะ เป็นจังหวะที่คุณจะต้องชิงไหวชิงพริบกันน่ะ คุณจะแบบมาแบบ step by step มันไม่ได้นะคะนะ เทคนิคต้องงัดออกมาใช้ให้หมดนะ คุณคุณคิดว่าสถานการณ์ที่คุณอยู่มันจะต้องอะไรยังไง เพราะว่าคู่แข่งค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เก่งด้วยนะคะ ดังนั้นในสถานการณ์นี้แม่หมอเชื่อว่าพวกคุณจะงัดเทคนิคทุกอย่างมา แล้วก็จัดการได้นะคะนะ อะไรบางอย่างอาจจะสำเร็จรุ่ร่วงได้เร็วกว่าปกติหรือได้เร็วกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำไปนะคะนะ และทีนี้นะคะ ภายนอกเขามองคุณว่ายังไงสามคทานะคะ เขามองว่าเหมือนคุณเตรียมพร้อมที่จะขยับขยายอะไรสักอย่างนะคะ บางคนอาจจะอยากจะไปทำงานที่ใหม่เพื่อเติบโตนะคะนะ หรือบางคนช่วงนี้ช่วงนี้ก็อาจจะมีการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้ามากขึ้นนะคะ เหมือน เหมือนคุยเพื่อปิดจ็อบอะไร บ่อยขึ้น อาจจะคุยทางไลน์ก็ได้ หรือทางทางเฟซก็ได้เนาะประมาณนี้นะ เหมือนพยายามที่จะ ใกล้ชิดพบเจอลูกค้าเยอะขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะเดินทางไปพบเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าการเจรจาอะไรต่างๆนานาค่อนข้างที่จะสำเร็จได้ดีนะคะ บางคนเองเตรียมขยาย กิจการหรือหาลู่ทางหา partner ใหม่ๆเข้ามาช่วย support เกี่ยวกับเรื่องเงินทุนนะคะ ก็มีโอกาสว่าจะเจอหุ้นส่วนดีๆนะคะ เข้ามาถือหุ้นด้วยหรือแบบมาช่วยช่วยกันบริหารงานกันต่อไปนะคะ ในตรงสามคทาเองนะคะ เมื่อมองแล้วนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ พวกคุณคุณกับคู่อาจจะไม่ค่อยสนใจกันสักเท่าไหร่นะคะนะ คุณอาจจะไปเพ่งโฟกัสเรื่องงานมากกว่านะคะ แล้วที่ผ่านมาเองระหว่างคุณกับคู่เองนะคะ ก็มีปัญหากันประมาณหนึ่งนะคะ มันมีความอึดอัดใจที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะนะ มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเศรษฐกิจนี่แหละนะคะ นะ อาจจะกระทบกระทั่งกันด้วยนะคะ ที่เกิดขึ้นแต่ก็พยายามใช้สติอย่างดีนะคะ แต่ว่ามันมีเจ็ดดาบเกิดขึ้นนะคะนะในในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีใครบางคนที่ ตุกติกนะ แอบไปคุยหรือแอบไปคบกับคนอื่นนะ ในขณะที่ ตัวคุณเองอะพยายามที่จะแบกรับอะไรหลายๆอย่างไว้นะคะนะถึงมันจะหนักอึ้งยังไงพฤษภก็ยังที่จะ สู้ต่อไปนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะและทีนี้นะคะ สถานการณ์ที่คุณจะได้เจอในอนาคตนะคะ ได้เป็น Page of Pentacles นะคะ เด็กเหรียญนะ ก็จะมีช่องทางหาเงินอะไรใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นนะ บางคนอาจจะได้ งานก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะได้คนคนเข้ามาฝากงานให้คุณได้ด้วยนะคะ ในการที่จะไปเริ่มต้นทำงานหรือหาหาช่องทางใหม่ๆในการทำงานนะคะ ในตัว Page of Pentacles เองนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายบางทีเราอาจจะใช้จ่ายเหมือนเด็กอะอยากได้ของดีๆ ของแพงๆอะไรประมาณนี้ แต่ว่ารายได้เรายังไม่เยอะนะ อันนี้ก็ให้ระมัดระวัง แล้วก็ในจังหวะนี้เองอาจจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักกับคุณก็ได้นะคะ ในตัว Page of Pentacles เองนะคะ มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเป็นความรักนะคะ มันอาจจะหมายความว่าแค่ถูกใจในบุคลิกภายนอกหรือประทับใจกันแรกๆเท่านั้นนะคะ ก็ลองศึกษาลองเปิดใจดูนะสำหรับคนโสดนะคะ แต่ถ้าไม่โสดนะให้ระวังนะการที่คุณจะคิดนอกใจเนาะ นะ แล้วก็ในตัว Page of Pentacles เองอาจจะมีคุณอาจจะมี ลูกค้าที่เป็น ลักษณะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะ นะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าตัวบริษัทที่คุณทำอยู่เขาอาจจะมีการไปลงทุนทำอะไรใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นเนาะในการในการหาช่องทางหาเงินนะคะนะแล้วก็ช่วงนี้เองบางทีเงินทองที่เข้ามามันอาจจะน้อยสักหน่อยนะคะเพียงพอแค่ใช้ดังนั้นต้องรัดเข็มขัดให้ดีๆนะคะอันไหนที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปใช้นะคะใน Page of Pentacles เองนะคะถ้าเกิดว่าบางคนเองที่รอน้องอืมมันไม่มีใกล้เลยตรงนี้ผ่านไปก่อนโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาตรงนี้ดีกว่าสำหรับสำหรับเรื่องราวที่ สำหรับเรื่องราวที่คุณกังวลนะคะหรือคาดหวังไว้นะได้เป็นห้าดาบนะคะบางคนเองนะคะ อาจจะ กังวลเกี่ยวกับเรื่องของ พฤติกรรมของใครบางคนนะคะที่อีโก้ทิฏฐิค่อนข้างที่จะมากนะคะอันธพาลครองเมืองหรือสถานการณ์ที่มันยังไม่เป็นใจนะคะมันติดขัดไปหมดเลยนะคะนะด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่ทำให้ให้เราทำอะไรได้ไม่ค่อยสะดวกนะคะตรงนี้เนาะมันอาจจะทำให้ให้คุณรู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมากนะคะหรือบางทีในสภาพจิตใจคุณนะอาจจะมีอีโก้ทิฏฐิสูงด้วยเช่นกันนะคะอาจจะรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยอยากจะยอมอะไรง่ายๆหรือ หรือแบบว่าคือเขาเรียกว่าอะไร มันแบบเหมือนปล่อยไปไม่ได้ละไปไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะในตัวของห้าดาบนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นกรณีของเรื่องของสภาวะหัวใจเนาะบางทีเราอาจจะกังวลเกี่ยวกับสำหรับคนโสดนะที่มีคนแอบชอบในใจนะคะ คุณอาจจะกังวลเกี่ยวกับคนคนนี้ก็ได้ห้าดาบนะคะว่าเหมือนเขาอะพยายามที่จะไล่คุณเลยนะคะนะไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นะคะบางทีหรือหรือแม้กระทั่งแฟนคุณได้ด้วยเช่นกันเนาะ บางทีเราแบบเหมือนส่งคอมเมนต์หรืออะไรส่งไลน์ส่งข้อความอะไรไปหาเขาอะไรเงี้ย นะคะ เหมือนเขาคำตอบคำถามคำตอบคำหรือไม่ก็เงียบไปเลย สามสี่ วันค่อยตอบอะไรเงี้ย หรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆเหมือนไล่เราให้ออกไปจากวงโคจรของเขาก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้นะคะ สถานการณ์จริงที่ได้เจอเป็นอะไร นั่นเป็นความคิดและความกังวลใจที่มีอิทธิพลต่อคุณค่อนข้างที่จะเยอะเนาะนะ แล้วทีเนี้ยได้เป็น The Star นะคะ อะไรหลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่เป็นใจนะคะ ก็ขอให้ทำใจนะ ให้ทำใจเย็นๆไว้นะคะ ว่าบางทีมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราต้องพักต้องเบรกก่อนนะคะ ใน ในตัว The Star นะคะนะ เพราะว่า มันมีอุปสรรคอะจากห้าดาบเนี้ยอาจจะเป็นคน อาจจะเป็นคนหรือว่าสถานการณ์ที่มันไม่เป็นใจนี่แหละนะคะนะ แต่ว่า The Star มาเขาก็บอกเออไม่เป็นไรให้พักก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนพักแล้วก็เยียวยาจิตใจเราดูแลจิตใจเราให้ดีนะคะนะ แล้วก็ เราอาจจะเหมือนเหมือนพักไม่ได้พักแบบนั้น ไม่ได้พักแบบเฉยๆอะไรเงี้ย แต่พักเพราะว่าเราอ่ะมีดวงดาวแห่งความหวังของเราไว้อยู่นะคะ เรามีเป้าหมายของเราอยู่นะคะ เรารอแค่จังหวะนะคะ เมื่อพร้อมเมื่อไหร่นะ เมื่อโอกาสมันเปิดมาเมื่อไหร่ ก็คือเราพร้อมที่จะ พุ่งชน ย่อ ย่อเพื่อพุ่งอะแนวแนวนั้นนะ The Star นะคะ บางจังหวะเอง เรากังวลแหละนะคะ เรากังวลรวมถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์เองนะคะนะ สำหรับ สำหรับคนโสดเองเนาะ บางทีเราไปเจอแล้วแบบเหมือนไม่ถูกใจหรือว่าบางที มัน มันเหมือน มันเหมือนมีความรู้สึกว่า เออ ทำไมแบบเขาต้องไล่เราอะไรประมาณนี้นะ ก็คุณอาจจะถอยออกมาสักระยะหนึ่งอะ ถอยห่างออกเขามาสักก้าวสองก้าวเงี้ย ถอยออกมานะคะ เพื่อดูแลจิตใจแล้วก็เยียวยาความรู้สึกของพวกคุณ The Star เอง The Star เองกับ The Hierophant เนาะ เป็นไพ่ใบใหญ่นะคะ สตินะคะ ที่ผ่านมาก็ใช้สติอย่างดีเนาะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ support The Star เกิดขึ้นบางคนเองอาจจะ ดูดีดูโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดใจมากๆนะคะ ในตัว The Star นะคะ สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปินบันเทิง หรือว่าเป็นพวกกลุ่มเน็ตไอดอลอะไรประมาณนี้นะคะ พวกคุณก็อาจจะ ดูดึงดูดมากเป็นพิเศษนะคะนะ มันจะมีอะไรที่น่าค้นหา นะ แนวๆนี้เนาะ บางคนเป็นช่วงที่พวกคุณไปพักร่างกายนะ ไปเยียวยาไปเหมือนฟื้นฟู ฮีลลิ่ง ทั้งสุขภาพ ทั้งร่างกาย ทั้งจิตใจ ทั้งหมดทั้งมวลเนาะ ใน ในตัว The Star เองนะ ธุรกิจอะไรบางอย่าง งานที่ทำอะไรบางอย่าง มันอาจพัก แต่มันไม่ได้พักแล้วมันดับไป มันเป็นแค่รอแค่จังหวะเฉยๆนะคะ ซึ่งดูแล้วมีแนวโน้มว่าก็บาง บางคนเองของพฤษภเองยังไปได้นะนะ แต่สำหรับบางคนเอง บางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ฟื้นฟูมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะ ทีนี้นะคะไพ่จุดอ่อนของคุณได้เป็นอะไร ได้เป็นหก หกคทานะคะนะหกคทา นะเอ่อ บางทีในในตัวหกคทาเองอะ คุณอาจจะ แพ้ทางให้กับคนที่เขา ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ หรือเป็นคนที่ป๊อป popular นะคะ บางทีคุณไปเห็นคนแนวแนวนี้คุณอาจจะ รู้สึกแพ้ทางนะ ชอบเขาได้ง่ายๆนะคะนะ อาจจะเป็นเพื่อนในสายงานหรือหัวหน้างานได้ด้วยเนาะในตัวหกคทานะคะ รวมไปถึงคนที่ทำงานบริษัทมาด้วยกันนานๆนะคะ หรืออาจจะเป็นข้าราชการก็ได้เนาะในตัวหกคทาเอง คุณอาจจะเห็นเขาแล้วคุณอาจจะแพ้ทางแล้วก็อาจจะมีใจโอนเอียงไปกับเขาได้นะคะ ในตัวหกคทาเองนะคะ เขาบอกว่าให้สู้ต่อไปถึงจะสำเร็จนะ คุณกำลังจะสำเร็จละ แต่พอมันตกอยู่ในตำแหน่งเสียนะ บางทีความพยายามของคุณดูเหมือน คุณเหมือนคุณ เริ่มจะอยากจะถอยแล้วอะคุณไม่อยากจะ พยายามต่อไปอะไรประมาณนี้ เหมือนคุณอยากจะละทิ้งมันไปอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ไพ่ออกมาเตือนแบบนี้ เขาก็บอกว่าอย่าทิ้งความพยายามนะ ให้สู้ต่อไป เพราะยังไงคุณจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ในจุดนี้เองนะ แล้วก็รวมถึงบางคนเองอาจจะอยากได้เงินหรือเปล่า เงินที่เงินที่เราสะสมมานานเนาะ อาจจะเป็นเงินเกษียณอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ เราอาจจะกังวลเงินตรงนั้น หรือเงินกองทุนอะไรบางอย่างนะคะ ว่ามันจะได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยมาอยู่ในมวลของพลังงานตรงนี้นะคะ ที่คุณค่อนข้างที่จะเป็นกังวลด้วยนะคะ แล้ว แล้วในตัวของหกคทาเองนะคะ เขา เขาอาจจะเตือนว่า บางที ตรงเนี้ยคุณอาจจะไม่อยากที่จะเป็นจุดเด่นสักเท่าไหร่นะ ไม่อยากทำตัวเป็นจุดเด่นสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหากับคนภายนอกได้นะคะ บางคนเขาอาจจะไม่ชอบขี้หน้านะคะ เขาอาจจะไม่พอใจนะคะ นะ เราอาจจะมีปัญหากันได้นะ แต่ในตัวหกคทาเนี่ย เขาก็บอกว่า เขาก็เลยมาบอกว่าไม่ได้ คุณต้องทำตัวเองให้โดดเด่นนะ ให้ควรค่ากับสิ่งที่คุณเป็นนะคะ แล้วหกคทาเองอาจจะหมายถึงว่าอาจจะต้องเดินทางนะ แต่คุณอาจจะไม่อยากเดินทางไงนะคะ หกคทานี้บอกต้องเดินทางนะ อาจจะต้องไปพบปะผู้คน หรือต้องเหมือนประชิดลูกค้าเข้าหาเขาอะนะคะนะ เพื่อ เพื่อนำเสนอหรือเพื่อ เพื่อโชว์ศักยภาพอะไรบางอย่างนะคะ ที่โดดเด่นนะคะ ให้ลูกค้าหรือให้ ให้นายจ้างของคุณได้เห็นนะคะนะ อย่าทำเป็นตัว อย่าทำเป็นคนขี้แพ้นะคะ เพราะบางทีเรากำลังเจอเขาวัดที่ผลงานนะคะ เขาไม่ได้วัดที่ เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกสงสารอะไรคุณนะ บางทีนะ ในทั้งนายจ้างทั้งลูกค้าเอง แต่เขาอยากจะได้ ความสามารถหรือคุณภาพงานอะไรบางอย่างจากคุณมากกว่านะคะ แล้วทีนี้ไพ่ใบสรุปได้เป็นอะไร ได้เป็น Queen of Pentacles ในตัวของ ในตัวของ Queen of Pentacles นะคะ มันหมายความว่าเดือนนี้พฤษกเองอ่ะจะให้การสนใจหรือโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินมากเป็นพิเศษหาเงินหาทองนะคะ บางคนเนี่ยจะไปปล่อยเงินกู้หรือเปล่านะคะ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในตัว Queen of Pentacles เองก็ให้ระวังแหละว่าเดี๋ยวเราใช้จ่ายเงินอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อของแบรนด์เนมอะไรแพงๆอะไรประมาณนี้นะคะนะเพราะเรากลัวที่จะน้อยหน้า ควีนเหรียญออกมาคุณมีตังอ่ะพฤษภนะ เดือนนี้คุณมีตังนะ <laughs> ถ้าไงก็ระมัดระวังเรื่องการโดนหลอกนะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเนาะ เขาเห็นเรามีเงินบางทีเขาอาจจะมาหลอกหรือมาขโมยก็ได้นะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่รายละเอียดกันนะ การงานชาวราศีพฤษกเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะเดือนพฤษภาเนาะพฤษกนะขอสามใบที่โดดเด่น The Moon นะคะยังมีอะไรหลายอย่างไม่แน่นอนนะคะ นะเศร้าใจหรือกังวลใจเห็นไหมมาละอ่ะ การงานนะคะได้ The Moon นะเรื่องเรื่องเศร้าๆหรือเราอาจจะมีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการงานมากเป็นพิเศษเนาะนะคะมันยังดราม่าอยู่ในโหมดที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ยังไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะอะไรยังไงนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการประสบความล้มเหลวอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะในตัว The Moon เองให้ระวังการโดนหลอกด้วยเนาะ นะคะการหลอกลวงหรือการทำธุรกิจแล้วโดนเขาหลอกนะคะให้ระวังด้วยนะคะแล้วก็ Queen of Wands นะคะงานงานที่คุณทำอยู่คุณก็เป็นเจ้าแม่อยู่แล้วคุณสามารถจัดการงานได้นะคะแล้วผู้ใหญ่อาจจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานคุณมากเป็นพิเศษ นะคะในตัวห้าดาบอาจจะเจออันธพาลนิดนึงนะคะหรือมีคนที่เขามาท้าทายคุณนะคะอาจจะเจอลูกค้าไม่ค่อยดีหรือว่าอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยดีหัวหน้าไม่ค่อยดีนายจ้างไม่ค่อยโอเคนะคะดังนั้นไม่ใช่ว่าให้ยอมแพ้นะคะแต่ให้ระงับเรื่องอารมณ์อย่าไปโต้เถียงอะไรกับเขามากมาย ให้เน้นที่คุณภาพของงาน ให้เน้นที่ฝีมือของเรานะคะงัดออกมาให้เขาเห็นนะคะนะให้เขารู้ว่าถ้ามีเราต่อไปอ่ะ บริษัทคุณรอดแน่นอนนะคะในตรงของห้า ห้าดาบเองมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องโชว์พาวนิดนึงในเรื่องของความสามารถนะคะเพราะไม่งั้นเราอาจจะโดนคัดออกก็ได้เนาะอ่ะ ต่อมานะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินของพฤษกนะคะเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรสี่เหรียญค่ะต้องประหยัดอดออมนะคะห้าถ้วยนะคะยังรู้สึกเศร้าสลดเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะในเรื่องราวของธุรกิจเนาะบางทีห้าถ้วยเองนะ ห้าถ้วยเองอาจจะหมายถึงว่า บางทีในเรื่องของการขาดทุนหรือหรือเรายังเสียใจเกี่ยวกับการที่ร้านโดนปิดหรืออะไรต่างๆนานาหรือโดนเทเกี่ยวกับเรื่องเรื่อง การทำงานนะคะนะจ้างออกหรือว่าเขาอาจจะไม่ให้ค่าคอมเหมือนเดิมหรือลดเงินเดือนเราลงนะคะ หรือตัดผลประโยชน์อะไรบางอย่างของเรานะคะ นะแล้วมันก็เลยเกิดความเสียใจในเรื่องของห้าถ้วยเกิดขึ้นนะคะตรงนี้นะแล้วก็รวมไปถึงสำหรับคนที่ คนที่รอเงินประกันหรือเคลมประกันอะไรบางอย่างนะก็มีสิทธิ์ว่าอาจจะได้เงินตกเบิกจากตรงนั้นนะคะนะในตัวของห้าถ้วยเองนะคะแล้วต่อมานะคะอัศวิน คทานะคะเงินได้จากการทำงานงานอาจจะต้องเดินทางนะคะหรือต้องขยันที่จะไปพบปะลูกค้าหรือพยายามที่จะมันอาจจะมีงานใหม่ๆหรือผลประโยชน์อะไรที่คุณจะต้องเร่งสปีดหรือที่คุณจะต้องไปคว้ามานะคะนะบางคนอาจจะได้ไปทำงานที่ใหม่นะคะเราก็อาจจะได้เงินเพิ่มตรงนั้นนะคะหรือ หรือ อ่าอะไรดีอะ หรือว่าการเดินทางช่วงนี้มันสามารถก่อให้เกิดเงินได้นะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะต่อมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะความรักคนโสดพฤษภ พฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรแปดคทานะคะสามคทา แฮงแมนความรักนะคะ อาจจะมีคนติดต่อเข้ามาเนาะได้พูดคุยได้ทำความรู้จักกันนะคะอาจจะในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะรู้จักกันโดยบังเอิญหรือมีการรู้สึกชอบกันอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันตั้งตัวนะอาจจะพบเจอได้จากการเดินทางจากการทำงานได้ด้วยหรือในสังคมการสื่อสารหรือการเปิดสังคมที่เพิ่มมากขึ้นแต่ว่ารู้จักเรียนรู้ทำความรู้จักเปิดกว้างที่จะได้รู้จักกับใครต่อใครมากๆอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันอาจจะยังรอมันอาจจะยังไม่มีคอมมิตหรือยังไม่ได้มีสัญญาณที่ดีที่พวกคุณจะตกลงปรงใจที่จะเป็นแฟนกันหรือจะชอบกันขนาดนั้นนะคะเพราะว่ามันยังติดเรื่องปัญหาหรืออุปสรรคอะไรอยู่นะคะซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นสภาพเศรษฐกิจที่ตอนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากมีภาระหรือเรายังไม่อยากมีความสัมพันธ์อะไรกับใครทั้งสิ้นก็เป็นไปได้นะทีนี้ในเรื่องความรักของพฤษภที่มีแฟนแล้วนะคะใบแรกได้เดอะซัน สำหรับคนที่รอมีลูกนะคะก็มีโอกาสนะถ้าว่าไปแล้วเพราะว่า Page of Pentacles ก็ขึ้นนะคะต่อมาห้าเหรียญนะ แล้วก็หกดาบนะคะ The Sun เกิดขึ้นแรกๆเหมือนจะดีนะคะเหมือนเหมือนยังสู้ไปด้วยกันนะคะแรกๆนะพอหลังๆมาเริ่มห้าเหรียญความรักเริ่มจืดจางนะคะอาจมีผลกระทบมาจากปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนะคะนะอาจจะทำให้พวกคุณรู้สึก มันซีเรียสมันเครียดนะคะหรืออาจจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะแล้วในบรรยากาศของหกดาบนะคะเดือนนี้ เดือนนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์เองถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะพยายามที่จะ พยายามให้คุณนะคะ ตั้งสตินะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะนะ รอให้เวลาหรือวิกฤตเหล่านี้มันผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเวลาจะเป็นตัวช่วยให้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ ดีขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะ ต่อมา แม่หมอขอไพ่นางฟ้าให้พวกคุณนิดหนึ่งเนาะว่านางฟ้ามีอะไรจะบอกจะแนะนำบ้างนะคะสำหรับคนโสดพฤษกเดือนนี้นะคะสองใบนะคะ Keep an open mind นะคะแล้วก็ได้เป็น Release your ex นะคะ ขอสองใบให้กับ ความรักคนที่มีแฟนเนาะชาวพฤษกนะคะ โอเค อ่ะ ใบแรกนะคะ Keep an open mind นะคะ ก็ให้เราเปิดใจนะคะ พูดคุยพบปะผู้คนนี่แหละนะคะ เรียนรู้คนที่อาจจะไม่ใช่บุคลิกที่เราชอบหรืออะไรก็ตามนะ พยายามที่จะ ทำความรู้จักกันไว้นะคะ เนี่ย นะสังคมเปิดกว้างพบปะผู้คนมากมายนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณได้พบเจอใครที่ถูกใจก็เป็นไปได้นะคะนะ เขาบอกมา แล้วก็ release your ex สำหรับบางคนเอง นะ ที่ยังติดค้างอยู่กับพลังงาน เรื่องราวคนเดิมๆ คนเก่าๆ หรือคุณไปแอบชอบ แอบชอบใครที่นานเหลือเกินนะคะ ให้คุณจัดการซะนะ ให้จัดการพลังงานเหล่านั้นไปซะนะคะ นะ โดยเฉพาะความรักเก่าๆ นี่แหละที่เรายังเหมือนเลิกไปแล้ว แล้วเราอาจจะไปรอเขาอยู่อะไรประมาณนี้นะคะนะ ดังนั้นคุณไปรอเขาคนใหม่มันก็เข้ามาไม่ได้นะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ใบแรกนะคะ เหมือนเป็นใบนี้เลยอ่าใบแรกนะคะได้เป็น separation บางคนนะคะ อาจจะต้องแยกห่างกันนะคะ ถ้าบางคนไม่ไหวจริงๆ อาจจะถึงขั้นเลิกราได้ด้วยนะคะ แต่บางคนเองอาจจะเป็นแค่ช่วงจังหวะหนึ่งที่พวกคุณต้องแยกห่างจากกันก่อนนะคะ เพื่อให้สภาพจิตใจ มันได้ไปปรับปรุงหรือฟื้นฟู ฟื้น <laughs> ขอโทษค่ะ ฟื้นฟู healing อะไรสักอย่างนะ ในตัวของหกดาบแล้วก็ The Star เนาะที่แม่หมอเปิดไพ่ให้นะคะ ตรงนั้นนะ นะคะ แล้วก็ในตัว separation ระหว่างคุณกับแฟน บางทีอาจจะต้องห่างกัน ด้วยสาเหตุเรื่องงานก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้เนาะนะอาจจะเกิดความห่างกันเกิดขึ้น แล้วก็ได้เป็น love yourself first นะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ให้รักตัวเองไว้ก่อน ถามตัวเองก่อน ทนได้ไหม ทนไหวไหม หรือเราต้องทนอยู่เหรอ เรามีความสุขไหมนะคะ ให้ถามตัวเองก่อนนะคะนะยังไปต่อได้ไหม ถามใจคุณดูนะคะ ถ้าไปต่อได้ก็ ก็ ก็ไปได้ แต่ยังไงอย่าลืมรักตัวเองก่อนนะ ไม่ใช่สีทนได้ทนได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ได้นะนะ แล้วก็มันมีเส้นมีเขตอะไรบางอย่างนะ บางทีคุณจำเป็นต้องทวงเส้นทวงเขตของคุณคืนเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดว่ามีการหลงลืมหรือมีการละเมิดอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะ นะ แต่ก็อยากให้ปรับความเข้าใจกันด้วยดีนะคะ ทีนี้นะคะ โชคลาภพฤษภเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอสามใบ Temperance ค่ะ Strength ค่ะ อืม อ่า โชคลาภได้เป็น แปดคทานะคะ ก็ลอง ลองเสี่ยงดูเนาะ แต่ว่าจะมีโชคลาภด้านการงานมากกว่านะ ในตัวแปดคทานะคะ แต่ แต่แม่หมอ แม่หมอมองแล้วก็พอได้เนาะ ในตัวของ ของตัวแปดคทานะคะ นะ อาจจะเป็นอะไรออนไลน์หรือเปล่า <laughs> นะคะ ลองดูนะ อ่ะ ทีนี้นะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ มีอะไรจะบอกหรือจะเตือนชาวราศีพฤษภนะคะ สามใบนะคะ Three of Swords ค่ะ Two of Lord ก็คือ Two of Wands นั่นเองเนาะ แล้วก็ได้เป็น The Sun อืม The Sun มา ที่จะบอกก็เป็นสามดาบนะคะ อาจจะมีเรื่องราวความผิดหวัง Broken Heart หรือ เสียใจอะไรบางอย่างนะ อาจจะมีประเด็น เรื่องเกี่ยวกับความรักนี่แหละนะคะ ที่ทำให้เราเสียใจนะคะ หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างอาจจะยังไม่เป็นใจนะคะ รวมไปถึงเราอาจจะรู้สึกว่าเราขี้น้อยใจมากเป็นพิเศษนะคะ คำพูดใดที่เราฟังเราไม่สบายใจอย่าเก็บมาทิ่มแทงจิตใจตัวเองอีกนะคะ มันทรมานนะ ต่อมาได้เป็น สองคทานะคะ ตรงนี้เนาะ สองคทาก็คือการมองหาช่องทางการติดต่อสื่อสาร หรือการมองหาโอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆนะคะ ให้กับตัวเองในเรื่องของการงานนี่แหละการลงทุนนะคะ นะ บางคนเองมองหางานใหม่ๆนะคะ หรือมองหาธุรกิจอะไรใหม่ๆที่จะทำนะคะ ต่อมานะคะ ได้เป็น The Sun นะคะ ก็ The Sun มานะคะ ก็ยังไงก็ เดือนนี้พฤษภบางคนอาจจะโชคดีก็เป็นไปได้ อาจจะถูกหวยรวยเบอร์ได้ด้วยนะคะ รวมถึงทำงานหรือทำอะไรนะคะ ถ้าประสบปัญหาอะไรก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วยดี เหมือนโชคช่วยนั่นแหละ The Sun มานะคะ โอเค ขอบคุณชาวราศีพฤษภมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกเรื่องราวที่พวกคุณปรารถนา ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ